นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องโจ้เปตองชาติไทยด้วยนะครับ
เออใครเปิดแล้วเว้ยได้เวลาซ้อมแล้ว ใครเปิดแล้วได้เวลาซ้อม
นะครับน้องแจ็คเชียงรายก็ขึ้นมาก่อนครับ ครับขึ้นนำไปก่อนครับสามต่อศูนย์ครับ โอ้โหครับช่างนิรันดร์ไม้แรกโดนนำก่อนครับ ดูครับจะล้างแค้นได้สำเร็จหรือเปล่าครับตอนนี้น้องแจ็คครับ โอ้โหครับ มาเที่ยวนี้ครับวางดีเหลือเกินครับบีบให้กันเตล็อกให้กันเตตีก่อนครับ กันเตลูกดูดตีจิกหัวไปครับไม่เปลี่ยนครับ อืมหืมครับ อันเตนี่มาเล่นทั่วไป ก็สามารถเข้าชิงชนะเลิศครับตอนนี้ครับกันเตลูกดูดครับ น้องเจมส์ขึ้นมาเปลี่ยนห่างๆครับ นี่ครับหลุดประเภทเยาวชนไปแล้วครับก็มาสู้กับทั่วไปครับนะครับ เพจเปตองชาติไทยครับจัด ในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีมาโดยตลอดนะครับนะฮะ นะครับ ถึงแม้เด็กในแคดมี่จะหลุดไปครับไม่ปรับพศครับก็ยังคงเดิมอยู่ครับสิบเจ็ดปีครับนะฮะ โอ้โหครับมาบู๊เลยฮะ เคารพธงชาติแป๊บนึงครับทุกคน ครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นะครับช่างนิรันดร์นะครับ ทำฉัตรครับขอบคุณนะครับช่างนิรันดรครับขอบคุณร้านอาหารลาฟมีบาร์ครับ ตรงข้ามตะวันแดงนะครับเชียงรายครับ นะครับขอบคุณนะครับเทศบาลพระนครศรีอยุธยาครับขอบคุณนะครับพันจ่าอากาศเอกสุวัสดิ์ สัพพโกศลกุลครับรองนายกเทศมนตรี นครพระนครศรีอยุธยาครับขอบคุณครับ ว่าที่ร้อยตรีสมทรงสัพพโกศลกุลครับนายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยาครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่จัดการแข่งขันนะครับให้เพจเปตองชาติไทยได้มาตั้งกองถ่ายในสนามแข่งขันบึงพระรามแห่งนี้ครับนะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณ X Stadium ครับ Civic Stadium ครับ นะครับแล้วก็ขอบคุณน้องโจ้เปตองชาติไทยด้วยนะครับนะครับเจ้าของเพจเปตองชาติไทยครับ นะครับแล้วขอกองถ่ายแห่งนี้ครับนะครับ ครับที่น้องโจ้ครับกับพี่การก็นะครับ น้องโจ้ก็สร้างขึ้นมาครับเพื่อให้ เป็นสื่อครับสาธารณะให้พี่น้องเปตองนะครับ ได้ติดตามนะครับติดตามชมนะครับการถ่ายทอดสดนะครับ ตอนนี้น้องโจ้ก็นะครับติดภารกิจเยอะนะครับก็มอบหมายให้พี่การนะครับเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับ นะครับ กันเตะลูกดูดครับตอนนี้ กำลังมั่นใจครับผิดไปครับเอาครับ โอ้โหอย่างนี้ครับผิดไม่ได้เลยฮะรอบชิงนะครับ ผิดเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้นครับน้องเจมส์ตีโดนครับ โอ้โหตีตัดแต้มอย่างเดียวครับ อาร์ตพิจิตรมาเที่ยวนี้เล่นแบบระมัดระวังครับรอจังหวะสวนกลับครับ นะฮะ ครับน้องแฟรมครับสุดหล่อครับจากอาร์ตพิจิตรครับ drop มาลูกนี้ครับเปลี่ยนครับ ติดเป้าเลยครับทุกคน โอ้โหครับน้องเจมส์จะทำยังไงครับ นะฮะกำลังปรึกษากันอยู่ครับจะทำยังไงครับ ครับน้องๆสองคนนี้ไม่ต้องสอนแล้วครับนะครับ นะครับด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรครับนะฮะ น้องเจมส์ครับ ยกขึ้นมาครับอือหือกระชากเป้ามาทางนี้ครับอือหือครับ สนุกเลยครับอย่างนี้ครับ ช่างนิรันดร์ไม่รับเลยครับบุกอย่างเดียวฮะ นี่ครับน้องแฟรมครับขึ้นเก็บแต้มครับ เหลืออยู่สองใบในมือลูกแรกครับเก็บได้หนึ่งครับ อาพิจิตรครับ มาเที่ยวนี้เล่นแบบระมัดระวังครับสุขุมเยือกเย็นครับ ยกขึ้นมาลูกนี้สองคะแนนครับสกอร์เลื่อนเป็น ห้าต่อศูนย์ครับ